จี้เส้นจี้เส้นคอนเสิร์ตจี้เส้นคอนเสิร์ต ST Video
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีกันในตอนที่2
เป็นช่วงที่2ของพวกเราอิสระเดือนเพ็ญ
จากรายการจี้เส้นคอนเสิร์ตนะครับ
ที่อัดที่เมอรี่คิงรังสิตชั้น 9ลานคอนเสิร์ต
เป็น จากบริษัทของ ST Video นะครับจากการร่วมมือโดยพี่สมเวชและก็พร้อมด้วยปีเตอร์ก๋อยนะ
ครับผม เสริมเวช ปีเตอร์ก๋อย ครับผมและอุดหนุนพวกเรามาอัดเป็นประจำ
ครับแล้วก็ขอขอบคุณนี่ครั้งหนึ่งคือเมล็ดแตงโมนะครับตา M16 พร้อมด้วยไนท์สเตทพระประแดง
ตรา ดาราวิลล่าคาเฟ่ไดสตาร์เครื่องไฟฟ้าไดสตาร์และก็สถานบันเทิงครบวงจรกรุงธนคาเฟ่ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆเดอะมอลล์5ท่าพระ
ถ้ามีโอกาสจะแวะเวียนไปรับใช้ก็ขอเชิญนะครับที่นั่นเป็นศูนย์รวมความบันเทิง
ครับผม ฮะ
และช่วงนี้เป็นตอนที่2ของเราอิสระเดือนเพ็ญ
วันนี้ช่วงนี้เราจะพาท่านหนีการจราจรที่แออัดในกรุงเทพหรือว่า
ไปไหนดิ
อากาศเสียในกรุงเทพเราจะพาหนีไปเที่ยวภาคเหนือบางท่านอาจจะเคยไปภาคเหนือมาแล้วก็ได้คุณเคยไปไหมภาคเหนือ
ผมเคยไปภาคเหนือไปจังหวัดเชียงราย
มีอะไรมั่งที่นั่น
ที่นั่นก็มีบรรยากาศที่สวยงาม
ภูเขาต่างๆผมก็เคยไปเชียงใหม่ผมชอบไปดอยอินทนนท์
ภูเขาอะไรขึ้นไปบน ไปดูอะไร
ที่นั่นนะนอกจากมีสถานที่สวยงามมากมายยังมีพวกชาวเขา
คนภูเขา
พวกกะเหรี่ยงคุณเคยเห็นไหม
ที่นั่นก็มีหลายอย่างคนภูเขามีพวกกะเหลี่ยงมีแมวมูเซอร์อีก้ออีหาอีเฮียอีดอก
นั่นไม่มีที่เหลืออีพวกนั้นเมียคุณแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
ผมนึกว่าพวกชาวเขา
ไม่มีชาวเขาที่ไหนเรามีอีหา
<laughs> ก็เลยจะพาท่านมาสัมผัสชีวิตการเป็นอยู่ของคนภูเขา
พวกไหนครับ
เห็นก็บอกว่าพวกเผ่าเย้าเนี่ยนะเป็นเผ่าที่เกเร
ชาวเขา เผ่าเย้าเนี่ยเหรอ
ครับทีนี้ว่าเกเรจริงหรือไม่เราก็ไม่ทราบ
อ๋อ
ลองมาดูการไปอยู่ของเขา โดยเฉพาะบุคคลสองคนนี้นะเขาบอกว่าเป็นขาใหญ่
อ๋อเรียกว่าชาวเย้าจอมเกเร เรามาดูคู่หูชาวเย้าจอมเกเรเขาเป็นขาใหญ่ประจำหมู่บ้านชาวเย้าหรือเรียกว่าจอมเกเรประจำหมู่บ้านชาวเย้า เรามาดูกันซิว่าเขาเกเรจริงหรือเปล่า
ในเผานี่ใครไม่กล้ายุ่งกับมัน
โอ้โหดูขนาดนั้นเลยนะครับ
เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกไม่เตือน
โอ้โหผมชักอยากเห็นเขาแล้วสิ โอ้โห
เขาเป็นคู่หูคู่ซีกัน
ไอ้นี่เหรอ ไอ้คนชุดดำมาพอจะใช่ชาวเย้า เย้าที่ไหนใส่กางเกงเขียววะ
ไอ้นั่นไม่เล่นด้วย
มันเป็นนักเลงหรือเป็นผัวเมียกันครับ
นักเลงฮะนักเลง
อ๋อ โอ้โหกวนตีนซะด้วย
อาจารย์ ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพื่อนกันหรือผัวเมีย
เจอหน้าไม่ได้จะกัดกันอย่างเดียว
จูบปาก
เหรอโอ้โหนึกว่ากัดกัน แน่ ไอ้นี่ไม่เอา
ลักษณะไม่น่าเล่นตัว
โอ้โห แกก็แกไม่น่าเป็นจิ๊กโก๋เลยวะ โอ้โห ใครบอกชาวเย้าไม่มีแรป นี่เพลงฝรั่งบ้านพ่อมีชิงเหรอ โอ้ย มีแรปซะด้วย Broken Heart Woman โอ้โห มันฟังมาผิดม้วนหรือเปล่าครับ
ฟังที่บ้านเนื้อไม่ใช่แบบนี้
ไอ้ทำนองไอ้ใช่แต่เนื้อวัวมั่วว่ะ โอ้ยไอ้นี่เต้นไม่ออกเลยอ้าว โอ้โห โอ้ย
แกเต้นมั่งดีกว่าให้นี่ร้อง
เผื่อจะดีขึ้น โอ้ หัวหนักกว่าเก่าอ่ะ โอ้โห แรปหรือไส้เดือนโดนน้ำร้อนลวก
พอ
โอ้ย
พอเหอะพี่ โอ้ยไม่ไหว
เต้นไม่ขึ้นเองไม่ขึ้น
แกร้องต่อ
โอ้โหมีเบรกแดนด้วยเฮ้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 ย
家都这说，
顶面动来，
把刀顶啥的挂住啊，还打过，
倒来面点钱挂挂点讲崩，
点讲崩，
对，
哇哇，点讲崩，妈都想说呀，
ตัวมิงเตาจัง
ไม่โตจังเสื้อ
ตัวบ้างเฉียงตัวลันพา
มีตัวลันพาด้วย
ตัวลันพา มาโตเสียงสวยอ่ะ
เต่งป่วยลาก
ว่าโตเสียงเนี่ย
เก้าต่อยเมง
ตือ
เสาพาง
สา
หลัวเต้ง
โบยอ่ะ
โป๋ยพ่อมึง
เสียพ่อไปคนเลย
มั่งโตเสียงสูง
เราเป็นอย่างโป๊
ว่าโตเสียงแก๊ก
เหม็งเจ้าตา
แก๊กโปกตา
ไล่โปเพ
กูว่าพูดไทยกันดีกว่าว่ะ
เดี๋ยวมึงน่าจะพูดตั้งนานแล้วคนดูงงให้ผายหมด จะจีนแต้จิ๋วก็ไม่แต้จิ๋วกลางก็ไม่กลาง ภาษาอะไรก็ไม่รู้แคะก็ไม่ใช่
ภาษางัด
<laughs> ไม่มีจีนงัด
ผืนน้ำเป็นของฟ้า
ผืนปลาเป็นของใคร
เดี๋ยวจะพูดก็พูดผิดผืนน้ำเป็นของปลาผืนฟ้าเป็นของนก นี่ถึงจะถูก
ผืนน้ำเป็นของปลา
ผืนฟ้าเป็นของนก
<laughs> ความลามกเป็นของเราทั้งสอง ว่างๆสหายข้าและข้าไม่มีอะไรทำ <laughs> ตัดใบฝิ่นมาถูไข่เล่น
อ๋อ
คนเหนือชาวเขาเจ้า ไม่มีอะไรทำจริงไหม
เออ
ชั่วโมงเนี่ยถ้าใครมาขวางเรา
ตายอย่างเดียว
<laughs> พิการไม่มี พิการไม่มี ตายสถานเดียวเมื่อวานนี้เพื่อนเราคนหนึ่งตายกับตาเราเห็นตายกับตาเลย
เป็นอะไรตาย
แม่ถือเตะกับห้าจัวเตะมาอีกตัวตาย
นั่นมันไพ่
นะฮะ ไพ่เหรอ
เออ
เฮ้ย
ฮะ
อยากมีเมีย
เมียอยากมีอยู่แต่มันยังหายากว่าไอ้เพื่อนเกอ
ก็หน้าเฮียๆก็จะหาง่ายอะ
ไม่มีใครชอบแล้วว่าหน้าเรามันดูร้าย
ข้าจะยกน้องสาวให้เอาอ่ะ
ใครนะ
น้องสาวค่ะ
น้องสาวมึงมีผัวแล้วนี่
ก็กูไม่ชอบผัวมันอ่ะคนชั่วๆอย่างข้านี่ก็สั่งฆ่าผัวมันอ่ะ
ฆ่าผัวมึงงั้นเหรอ น้องสาวมึงก็เป็นไม้อะสิ
แม่ไม้ไม่ชอบไง
แม่ไม้กูไม่เคยสเปคเลย
แล้วมึงชอบอะไร
กูชอบแม่ยายเว้ย
เหี่ยวดิ ชอบแม่ยาย เพื่อนกันก็ต้องใจเดียวกัน แม่ยายกูก็ชอบ แต่ว่าระยะหลังตั้งแต่ปีใหม่มันเนี่ยมองหน้ากันไม่ค่อยติดเว้ย
ทำไม
เพราะอะไร
ก็ฉลองปีใหม่เลยกูแดกซะจนเมาเลยเข้ามุ้งผิดเนี่ย
เป็นไง
จะเข้ามุ้งเมียเมียอยู่ใกล้กันจะไปเข้ามุ้งแม่ยายเอาไหนไหนเข้าก็เข้าไปแล้วเห็นแม่ยายไม่ดิ้นกูก็เข้าไปนอนได้สักพักไงก็โดดบีบนมเลยมับให้ บอกแม่แกปูนี้แล้วนมแข็งปังเชียวนะ
และ
แม่ยายกูงงเงียงเงียพงกหัวออกมาบอกไอ้ทิศที่เอ็งบีบเมื่อกี้หัวเข่าแม่ แม่ยายกูนอนงอตัวเลยกูไม่รู้มีหน้าหาว่าแกผอมยังกันนมจะแข็งปังไงกูก็เน้นหาหัวนมยังไงไม่มี รอหัวเข่า เอาไหมล่ะ
น้องสาวมึงอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย
ตอนนี้ไอ้กะเหรี่ยงกินหมามันพาน้องกูไป
กะเหรี่ยงกินหมา ก็ต้องตามไปฆ่ามันแล้วฉุดน้องสาวแกกลับมาดิ
ถ้าตามเจอเอ็งรับหน้าที่ฆ่าไอ้กะเหรี่ยงกินหมา ข้าจะรับหน้าที่ไปเยี่ยมเองที่กรงขังเอง
ไม่มีถูกจับ
ไอ้เหี้ยฆ่าคนไม่ถูกจับมึงก็เก่งไงเนี่ย
ทางหนีทีไล่เราเยอะบนดอยเนี่ย
ฮะ
ทางหนีทีไล่เราเยอะ
<laughs> อย่างดีแค่ตกเขาตายแล้วเว้ย ชิงดังมงยิงโบดีเซ่
โอ้ยพอแต่คุณ
เอาละพอไม่ต้องร้อง
เพลงมันดังนะ
เอาเหอะมึงร้องไม่เหมือน ร้องเพลงก็เสียหมด
และแล้ว ชาวเย้าทั้งคู่ก็เดินทางไปตามหาน้องสาว ต่อไปเราจะนำพาท่านมาพบกับสาวชาวเย้าเธอได้ชื่อว่าเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุดในหมู่บ้านชาวเย้าเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มชาวเย้ามากมายแต่เธอก็ไม่เคยสนใจใครกลับมารักกับกะเหรี่ยงกินหมา
อ๋อไม่ชอบกะเหรี่ยง
ไม่ชอบชาวเย้าด้วยกันเธอจะมาร่ายรำลีลาตามฉบับแบบสาวชาวเขาอันงดงาม
ลีลาเช่นนี้ท่านจะหาชมได้ตามแถวเชิงดอย แถวภาคเหนือ
ลีลาของเธอจะหนักไปทางตอแหล
มวนตะวันป่าใบเขียว
โอ้ย
พอละเลียพันเกียร์ครอบมาใหญ่
โอ้ย
ฝูงมาจะว่ายแหวกน้ำใส เวียนวนไปเพในสีวอรี
เป็นไงเสียงโอ้โห
มวนบุชาดาในเก้างาม
โอ้ย
และจะภาษาตามยินทุกก่อนมี สาวแมวชิแลมแก้มสดสี กายใจพี่ชายเชื้อชาติไทย
ทุกวันเธอจะมาร่ายรำเช่นนี้อยู่ที่เชิงดอย โดยเฉพาะวันนี้
ดวงหน้าขาวยัง
ยัง รอดนตรีก่อน โดยเฉพาะวันนี้เธอได้นัดกับคนรักเอาไว้ที่เชิงดอยนั่นก็คือกะเหรี่ยงกินหมา
ดวงหน้าขาวผ่องนวลใหญ่ไรไฟฟ้า เรือแรงโสภา เสื่อมเสียเขียวปาดเปียวว่างไว
โอ้ย
พอพอเหอะพอ
ตีคอมจังหวะอยู่นั่นแหละ
เขาตีไม่คอมมึงอะร้องคอม ดนตรีเข้าไปคีย์แม่งไปอีกคีย์หนึ่ง
อะไร
จะมาถาม
ทีแรกก็ร้องดีมาเสียตอนหลัง
เป็นสาวเหนือน้องหัวใจนะคอง
แตกอ่ะ
น้องเป็นสาวเหนือเจ้า
ใช่หรือเปล่า
ใช่น้องบ้านน้องอยู่เหนือสุดของประเทศไทยจังหวัดเชียงรายมาแอลเชียงรายนี้มีลิ้นจี่และลำไยห่างพี่น้องป่าหอยเลี้ยงลำไย
แต่เพลง นั่นเพลง
เอาเหรอ
เอาคำพูดดิคำพูดอะหามา
น้องเป็นคนเหนือเจ้า
คนเหนือจังหวัดอะไร
บ้านน้องอยู่จังหวัดเชียงราย
อำเภอ
บางขุนพรหมเจ้า
หยอกเลยซ่อ
ไม่น้องบ่ได้ไปยาจี้เจ้านะ
ไปทำอะไร
น้องไปขายเลทเงินสร้อยเงินอยู่ตีนสะพานลอย
ขายดีไหม
ขายบดีเลยน้องเลยเปลี่ยนงานใหม่
เดี๋ยวนี้มาทำอะไร
อยากงานตู้
ตู้ปลา
หมอนวดเจ้า
มึงก็บอกหมอนวดแล้วก็หมดเรื่อง
ตอนแรกน้องทำตัวเก่งอะน้องลองงานน้องทำธรรมดาก่อน
ทำ
พอน้องทำเก่งทำคล่องให้น้องทำโตล่าบีคอสเจ้า
ไอโตล่าบีคอสนี่มีอะไร
โตล่าบีคอสก็สองอย่างเจ้าหน่อบีเจ้า
สองอย่างอะไร
อาบน้ำกินนม
แค่เนี้ย
มันมีอย่างเจ้าซาบีสามอย่างอะเจ้า
ซาบีมีอะไร
อาบน้ำกินนมอมตีน
ว้าย
เอา
อมตีนก็เอาแล้ว
เอาอะเจ้าล่ะ
เอาลองเลยลองอธิบายเรื่องการเข้าไปโตล่าตั้งแต่เริ่มต้น
โตล่านี่บ่ยากไอ้นะตอบว่าน้องกับพาแขกเข้าไปในห้อง2 ต่อ 2สมมติว่านั่งน้องนั่งในตู้นะเจ้านะแขกก็ชี้น้องน้องก็เรียกน้องก็พาแขกเข้าไปในห้อง2 ต่อ 2นะเจ้านะน้องก็ยังบ่ต้องทำอย่างให้แขกนั่งสูบบุหรี่ก่อนแล้วน้องก็เดินไปเปิดน้ำร้อนกันน้ำเย็นปนกันให้น้ำอุ่นกำลังดีเจ้า
เคยไหมเคยเปิดน้ำผิดไหม
เคยเจ้าเปิดน้ำร้อนอย่างเดียวบ่ได้เปิดน้ำเย็นแขกลงไปลวกหนังตายเลยเจ้า
อ๋อตอนแรกยังทำใหม่ๆ
เจ้า
พอเปิดน้ำเสร็จปั๊บ
เต็มอ่างแล้วนะเจ้านะน้องให้แขกแก้ผ้าหมดเลยแขกบ่ได้ใส่อย่างเลยนะเจ้านะน้องก็ให้แขกแก้ผ้าหมดเลยแล้วน้องก็ให้แขกลงไปในอ่างพอลงไปในอ่างเสร็จแล้วเจ้านะน้องก็เอาฝักบัวมาฉีดตามตัวแขกให้เปียกเลยน้องก็เอา สบู่มาถูตามตัวแขกนะตัวแขกยืนจะอีกยืนแบบเคารพธงชาติยืนตรงๆกันที่นี่นะ
ไม่นอนในอ่าง
บ่ต้องนอนอย่างบ่ต้องนอน
ยืนก่อน
น้องก็เอาครีมสบู่นะมาถูตามตัวแขกถูตามจักรแล่
แล้วที่ไหน
ตามแขน
และที่ไหน
หลังแล้วก็ท้อง
และที่ไหน
ตรงสะดือแล้วก็ท้องน้อยด้วย
และที่ไหน
แล้วตรงขาด้วย
และที่ไหน
แล้วก็กระเจียวด้วยกระเจียว
กระเจียวไม่เอากระจู
กระจูกระจูจุกกุจุกกูน้องกระจูเฮ้ยสะอาดเลยนะจ๊ะจับกระจูจุกกุจุก
ฮะ เล่นอยู่ตรงกระจูเนี่ย
น้องกระถูให้ทั่วเลยนะน้องเอาฝักบัวมาฉีดให้สบู่ออกหมดเลยนะเจ้านะ
พอล้างเกลี้ยง
น้องเอาที่นอนที่เป็นฟองน้ำมาปูข้างๆอ่างนะเจ้า
แล้วไง
เริ่มจากเตาล่าแล้วเริ่มแล้วน้องก็เอาครีมวิตามินมาทาแขกนอนคว่ำบนที่นอนที่เป็นฟองน้ำนะ
เจ้า
แขกนอนคว่ำแขกไม่ได้ใส่อย่างเลยนะ
แก้ผ้า
น้องก็เอาครีมวิตามินทาหลังให้ลื่นเลยนะเจ้านะแล้วน้องก็เอาเนี่ยนิ้วกลางนะจิ้มเข้าไปในรูตูดแขกจิ้ม
จะจิ้มกลัวทำไม
ให้แขกมีอารมณ์
อ๋อจิ้มให้แขกมีอารมณ์
เจ้า
พอจิ้มเสร็จ
น้องก็ชักออกมาแล้วเอามาดมมาเจ้า
น้องกระดมทำไมอ่ะ
ให้น้องมีอารมณ์บ้าง
อ๋ออยากมีอารมณ์ร่วม
เจ้า
สมมุติว่านิ้วเดียวเนี่ยจิ้มไปแล้วแขกยังไม่มีอารมณ์
ก็สองนิ้วเลยเจ้าปักเข้าไปแล้วคว้านเอาเม็ดถั่วงอกกับแตงโมออกมา
ถ้าสองนิ้วยังไม่มีอารมณ์
สองนิ้วยังไม่มีอารมณ์ก็ห้านิ้วปักเข้าไปให้มิดข้อแล้วดึงออกมาเจ้า
อ้าวห้านิ้วยังไม่มีอารมณ์
ฝักบัวเลยเจ้าทิ่มเข้าไปให้มิดเลยแล้วดึงออกมาดังบล็อก
แขกเริ่มมีอารมณ์
ดากฉีกเลยเจ้า
อ๋อเสร็จพิธีนี้ปุ๊บ
เสร็จแล้วน้องก็แก้ผ้าหมดเลยแล้วเอาครีมมาทาตัวน้องให้ลื่นหมดเลยนะเจ้านะพอลื่นพอทาตัวน้องลื่นตัวแขกก็ลื่นเลยนะน้องก็ขึ้นไปคร่อมบนตัวแขกแล้วลื่นแบบสไลเดอร์สวนสยามมันลื่นลื่นตามตัวแขกให้ทั่วเลยนะลื่นถึงคอแล้วก็ลื่นถึงอ่ะจับแขกนอนหงายปั๊บลื่นอีกสะดุดกระเจียวแขกปั๊บลื่น
มีสะดุด
ลื่นขึ้นลื่นขึ้นลื่นลงลื่นถึงคอบางทีหลุดเลยหัวแขกแขกทำเงี้ย
อะไรพี่ทำเงี้ย
ขนมิ้งติดปากแขก
ไอ้ขนมิ้งเป็นยังไง
ลักษณะคล้ายๆหัวมึงเนี่ย
ไอ้ผมกู
อะไรตอนนี้น้องบอกได้ยาใจแล้วน้องท้องแล้วแก่แล้วน้องมีลูก
เลิกอาชีพนี้แล้ว
เจ้า
มาทำอะไร
มีผัวตอนนี้กลับไปดอยปุยบ้านเฮาตอนนี้ยืนรอผัวรอเป็นชั่วโมงผัวน้องออกมาร
ออยู่นี่ฮะ
เจ้า
ในขณะนั้นเองทางฝ่ายกะเหรี่ยงกินหมาก็ได้เดินทางมา ซึ่งเขาได้นัดกันเอาไว้ที่เชิงดอย
รอตั้งนานแล้วมาที เหนื่อยยืนรอจนเหนื่อยแล้ว กุ๊กกุ๊กกุ๊กต้องอู้หรอต้องมาอู้กับน้องนะ กุ๊กกุ๊กกุ๊กต้องมากุ๊กกูหรอก งอนแล้วเป็นไงแดกนาฬิกาปลุกก็ไปเลยควาย กุ๊กกูกุ๊กกูอยู่แล้วไหนสัตว์
อีน้อง
ต้องมาอู้กับน้องนะ
ดีกันนะ
งอนเลยน้องงอนปี้แล้วต้องมาอู้กับน้อง
ดีกันนะ
เดียแล้วต้องมาอู้กับน้อง
อีน้องอย่างงอนนะ
อย่างอ่ะ
เวลาอีน้องงอนหน้าเหมือนรองเท้าแตะเลยก็
ต้องมาอู้กับน้องนะ
ไอ้อย่างก็
บ่ต้องมาอู้กับน้อง
ดีกันนะ
น้องงอนแล้ว ยางานยาการเนิบเนิบยาอย่างอื่นน่ะไหวปั่นวอก หัวยังก็ทำถึงหมอนเลยแปดซะแล้ว
อีน้องดีกัน
บ่ต้องมาอู้กับน้อง
มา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 
เกี่ยวเป็นเพลง
บ่ต้องมาอู้นะงอนแล้ว
มามา
บ่ต้องมาอู้
1 บวก 1ก็เท่ากับ2มามา2 บวก 2ก็เท่ากับ4มามา
บ่ต้องมาอู้ ตุ้งมุยเลยนี่ตุ้งมุยเลย
4 บวก 4ก็เท่ากับ8มามา8 บวก 8เท่ากับ16มามา
บ่ต้องมาอู้กับน้องเกลียดแล้ว
16 บวก 16กูนึกดูก่อน1 2
ลักษณะของเลข
16 16บ่ต้องนะ16 16นับอะไรอย่างอ่ะ
ไอ้อย่างก็
16 16เป็น32นับอะไรอย่าง
ไอ้ปัจจัยกับอีน้องขี้จุกก็
16 16ปัจจัย32แล้วเป็นจะได
เป็นสาว8ก็
อีน้องก็ได้อีปี้เป็นภาษาฝรั่งเศส
ไอ้ควาย
อีปี้เขาด่าอีน้องเป็นภาษาตุรกีได้ก็
ได้กะ
อีดอก
อีปี้ตอนนี้น้องบอกว่าเป็นอย่างนะอยากจะกินแต่ของเปรี้ยวๆนะแล้วก็คลื่นไส้จะอาเจียนทุกวันเลย
ไอ้อย่าง อีน้อง ว้าว
อย่างก็
อีน้องเป็นผีโพก็
<laughs> อยากจะกินแต่ของเปรี้ยวๆเป็นผีโพงพ่อไงไอ้สัตว์
ไอ้อย่างก็
อยากจะกินแต่ของเปรี้ยวๆคลื่นไส้จะอาเจียน
อีน้องเป็นอย่างก็
อีน้องท้อง
อีน้องต้อง อีน้องบอกปี้มาไผปี้น้องต้องฮะผู้ใดกลมกลืนแสดงว่าอีน้องโดนกลมกลืนบอกมาพี่จะกล้ามันก็
อีปี้บอกต้องมาอู้ทำไมอีปี้อู้จะเอี้ย น้องบอกเคยคิดเลยว่าอีปี้จะเป็นคนดี
คนจะเหลือเกินอีดอกทอง
ตอนแหล
เขาบอกอีน้องบอกเคยคิดเลยว่าอีปี้เดี๋ยวพูดเหนือลำบากลำบาก ไอ้เหี้ยบ้านกูอยู่ราชบุรีพูดเหนือ
อีน้องบอกปี้มา ไผ่กลมกลืนให้น้องต้อง
อีปี้บอกต้องมาอ้วกกินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง
อีน้องบอกปี้มาเลย
ยังบอกอ้วนน้องท้องกับไผ่อะ น้องเสียใจแม่
เสียใจ
ดัดจริตเหลือเกิน
น้องเสียใจมากอีปี้บอกว่าน้องท้องกับไผ่ น้องเสียใจแม่
ทีนี้โดนแน่เลย
บ่ต้องมาอ้วกอ่ะ
อีน้องบอกมา
อีน้องท้องกับอีปี้แหละอีปี้บ่ต้องมาอ้วกหรอกกินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องอีปี้อีปี้โถเอ้ยอีปี้ปี้ปี้น้องท้อง
อีน้องโอ้พระเจ้าอีปี้งง
กูจะเอี้ยงฟังบอกฮู้เรื่องน้องท้องกับอีปี้แหละอีปี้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 น้องท้อง
ไม่เข้าใจ
งงอีหยังอีปี้อู้กับเมืองอู้กับเมืองอีปี้หมายถึงพี่อีน้องหมายถึงน้องนี่ท้องเรียกรวมกันหมายถึงมึงอะเสกว่า
เข้าใจหรือยัง
อีน้องกำลังจะมีบักขำน้อยตัวก็
เจ้า
ขออีปี้หอมบักขำน้อยทีนะ
อย่างก็
ขอพี่หอมบักขำน้อยที
เอา
ในขณะนั้นเองระหว่างที่ทั้งสองกำลังพอดรักคุยนั้นฝ่ายยาวก็ได้เดินทางมาพบเข้า
ไอ้หยุดทำอะไรกันไอ้พวกนกแล
นกแลไฟฟันยิ่งใหญ่อยากให้เด็กไทยฟันแข็งแรงดี
ดี
อยากให้ฟันผุไม่มีฟันขาวสะอาดดีเด็กทั้งประเทศไทย
เยี่ยมพวกเขาเป็นเด็กเชียงใหม่แอฟฟูออนไลน์นครเกตช่วยกัน
ลองดู
เขาโฆษณายาสีฟันมึงขายอะไร
อ๋อขายไม้จิ้มฟันก่อน
ไม้จิ้มฟันบ้านพ่อกันแค่นี้เหรอ
อ้าวก็กะจะไปจิ้มบ้านแม่มึงละก็
เมียวเมียวเมียวกันมีเด้อพอเลยแม่กัน
ตอนไหนลงกลับเลยเนี่ย
เมียวมีชอบมีชอบไม่ตลกนะ
ไอ้หยุด
หยุดพ่อเลยไอ้สัตว์
มึงปิกบ้านเดี๋ยวนี้ นอดอีน้องปิกบ้าน
อีปี้ปี้ครับ เอาใหม่กูพูดแล้วกูหัวเราะไปด้วยเอาใหม่ที
อีน้อง ปิกบ้าน
อีปี้ปิกอัพ
ก็ยังหัวเราะเองกันแหละ
อีปี้ เฮาสองคนเป็นผัวเมียกันเฮาฮักกันเนอะ
ปล่อยเฮาไปปล่อยเฮาไปอ่ะเฮาจะไปอยู่กันสองต่อสองเฮาจะไปทำมาหากินกันเพียงสองคนผัวเมีย เหี้ยหน้าผัวกูจะอีอุ้ยไปเอาอ่ะบ่เอาน้องบ่เอาผัวขี้เล่น้องบ่ชอบบ่ชอบคนขี้เล่น้องชอบคนหล่อ โต หล่อจังเลยอยู่กับคนนี้ดีกว่า หน้าตาหล่อถูกใจ พูดเล่นไอ้ควาย
เฮ้ยทำไมไม่พูดจริง
ๆพูดจริงก็ขี้เล่ไอ้สัตว์
โอ้ช้ำใจเหลือเกินสหายข้า
อีปี้
มันดูถูกเองขนาดนี้ใช่ไหม
เฮาสองคนฮักกันเฮาจะหนีไปบนภูเขาฝั่งกันนู่นก็ อีปี้อย่าตามมาเลยก็
ปล่อยเฮาไป ปล่อยเฮาไปเถอะ
นี่เขาจะไม่ปล่อยพวกมึงเลยอีเวน ก็จะกระทืบเพราะมึงเนี่ย
หนักไปทางขยี้เสียงเนี่ยฮะเห็นขยี้ได้ขยี้ใหญ่หมันไส้แล้วกันเฮ้ย ฆ่าสำปะหลัง
ฆ่ามัน
อุ้ยตายแล้วอีปี้เอาอย่างมาเล่นเนี่ยฆ่ามันบอกฆ่าสำปะหลังโคตรตลกเลย
เฮ้ยเวลากูพูดแล้วคนที่นี่ไม่ขำไม่เป็นไร ให้ตลกดูด้วยกันแล้วก็เวลาฟังเราพูดแล้วก็ให้นึกว่าคำมันคม
ผมพ่อไงสัตว์
ใครเข้าประตู
อีปี้สู้กับมันลุย
และแล้วการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นระหว่างเผ่าเย้ากับกะเหรี่ยงกินหมา เป็นการชิงสาวดอย อ้าว นี่ มึงไปถีบเขาทำไม
อะไรนะ
ถีบเขาทำไม
ไม่มีคำพูดที่ตลกก็เอาถีบไว้ก่อน
หาสิคำพูดตลกตลกหาสิ
อะไรว่าจะให้กูหาคำตลกตลกมาเล่นทุกวันทุกวันกูก็ต้องหมดเป็นเหมือนกันสิคือเธอทั้งคณะกูเหนื่อยคนเดียว
เหนื่อยเหลือเกิน
ตอนตั้งทีมใหม่ๆพี่ก็เหนื่อยคนเดียวแบบเอ็งนี่แหละ
อะไรนะ
ตอนตั้งทีมใหม่ๆพี่ก็เหนื่อยคนเดียวแบบเอ็งนี่แหละ
ทำไมพูดทำไม ตลกอะไร มีอะไรตลกเหรอที่พูดมาเนี่ย
ก็จะให้ตลกเองก็ต้องหาทางอำๆพี่มั่งสิ
อะไรนะ
สวนพี่อำๆพี่มั่งไม่ใช่พี่โยนไปแล้วไม่รับมุกอย่างนี้พี่ก็ตายเลย
ตลกต้องไอ้อำให้
เฮ้ยถีบกูจังเลยกูไม่ใช่จักรยานนะ
โอ้โหจักรยาน
แหมมีการเล่นเสียงแบบเพชรดาราชาย
ไอ้ลุย
ต่อสู้กัน อ๋อ ปัญญาอ่อนทั้งคู่
มึงจะมาวิ่งผลัด4 คูณ 100กันเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่วิ่งผลัด4 คูณ 100อย่างนี้ก็เรียกว่าวิ่งผลัดแกงทอดหอมอร่อยในปิ๊บเตากูก็รสดี
ปีนี้ปีของมันอะไรมันก็ได้หมดมาเล่นที่มาที่คิงนี่ติดนี่
ฮะคนดูรู้จักเหรอ
ฮะ
ติดคนดูรู้จักเหรอ ไม่มีคำพูดที่ตลก
แล้วที่มึงล่ะ ไอ้กูเอง
ลูกพี่ดีกว่า ข้างหลังข้างหลัง
ใหญ่เลยข้างหลังมึงอ่ะ
โง่นะไอ้ควาย
อ้าวสู้กัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย
พี่ระวังตัวระวังตัวให้ดี
ๆแค่ไหนวะอุ้ย ไม่กระแทกปาก
ไม่กระแทกปาก
โอ้โห เกินไปแล้วไอ้ควายไม่มีใครก็เชื่อมึงหรอกไอ้ควาย
เดี๋ยวก่อนให้
มันเกินไปแล้ว
คนดีอะไรจะใหญ่กันได้กี่คนหรือควาย
ไอ้ควายคน
โอ้โหมันเกินไปแล้ว
ไม่ใช่แน่ไม่ต้องมาฟอร์มหรอก ทำฟอร์ม
ปล่อย
อะไรนะ
ปล่อย
มันใหญ่อย่างนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เกินไปเกินไป
ไอ้อย่าบีบอย่าบีบ
อะไรอ่ะ
มันใหญ่เองกรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์ต้นตีนเนี่ยไอ้ตรงนี้อาจจะใช่แต่ตรงนี้ไม่ใช่อ่ะ
ไอออกทีวีแอนวิดีโอ
ไม่ต้องมาพูดหรอกเกินไปแล้ว มีความสุขไหมเนี่ยน่ะทำให้ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย เกินไป
พี่มึงนะพี่มึง
ไม่ได้มีใครช่วยเชื่อมึงเลยสัตว์ โอ้โหทำไมมันถึงขนาดนี้วะเนี่ย
เดี๋ยว
อะไรนะ
ใครอยากได้ก็ต้องเปียกันหน่อย
ไม่ได้แพ้
ใครได้ไปไม่มีขาดทุน
ไม่ใช่หรอกนี่ถ้าเดาไม่ผิดถ้าเดาไม่ผิดกระดาษหนังสือพิมพ์ ไม่ตามฝาฉบับเนี่ย
สงสัยเป็นเล่ม
โอ้ โอ้ no โอ้ sorry โอ้ no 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 no
One more one more
โอ้ โอ้ no
กลางคืนมอ
โอ้ no กูด พูดพ่อของมึงก็กูดไอ้ชิบหาย สู้ต่อ
สู้กันแบบมวยปล้ำดีกว่า ไม่ต้องใช้อาวุธ ระหว่างเผ่ากะเหรี่ยงกับเย้า ไอ้
เอา no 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 oh no no no
มึงกินเน่าหาแม่มึงหักนิ้วกูเนี่ย
ไอ้ เนี่ยไอ้ เนี่ย ไอ้ เนี่ย เอาเด้งเชือกป้าบเข้าให้
โอ้ยมีความสุขมีความสุข
ไอ้ เอาเด้งเชือกป้าบเข้าให้
เสียวเว้ยเสียวเสียวเสียว
อีนั่นเมียลง
เสียวเว้ย
ไอ้ ไอ้ นี่นะ
อย่าเอาออกนะจนฝ่าจะสั่งเอาออกด่าแม่จริงๆด้วย
เอาเด้งเชือกป้า
โอ้ยบอกมานะคนนั้นใครเลิกเขาได้ไหมเลิกเขาได้ไหม เขาเช่าห้องอยู่ด้วยกันเนี่ย
ไอ้ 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 ไอ้
เฮ้ยอย่ามันอายมันอายมันอาย
เยอะแยะเลย ผู้หญิงก็มีแมว
อาย อย่าเล่นอย่างนั้นดิไม่ดี
อัดวิดีโอด้วยไม่เอาไหม ไอ้ ไอ้ ไอ้เฮ้ย
อย่าเล่นอย่างนั้นดิ อาย
บอกว่าอย่าดึงอย่าดึง
มันไม่ใช่มึงนี่มึงจะได้ไม่อายมันอาย
อ้าว ไอ้ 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 เนี่ยไอ้ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่อายไรสัตว์หน้าด้านไอ้เหี้ย ลักษณะหน้าด้านไอ้ชิบหาย
ไอ้ ไอ้
No, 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 no.
โอ้โหปวดเหลือเกิน
No, no, no.
ปวดเหลือเกิน
นี่มันทำเหี้ยอะไรมึงมาเลียนิ้วมึงไอ้สัตว์ เออกูดอีกแล้ว
เรียบร้อย
Headlock headlock โอ้โห headlock โอ้โหเต็มเต็ม
เขาเรียกอะไรนะ headlock
Headlock เลยนี่ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสนับสนับเฮ้ยมันเอาสนับมานี่นี่มันเอาสนับมาในเกมมันนี่กะเคยดูในโทรทัศน์
อีนี่มวยปล้ำก็ไม่มีสนับ
แต่นี่มันมีมันมาเอาตัวกอยเนี่ยตัวกองในมวยปล้ำ
มีไม่ได้ผิดกติกา
เคยเห็นเลยเนี่ยสนับแน่ๆเลยมันล้วงมาจากในกางเกงมัน แล้วก็แทงชุดขาว
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ผิดกติกา
นี่ไงนี่ไงตัวโกงเนี่ยสนับค่ะสนับค่ะคุณมันเอามาจากกางเกงมัน แล้วมากระแทกกับชุดขาว สนับแน่ๆเลยเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยนะ
สนับไหม
ตอนแรกเราคิดว่าเป็นสนับมันเป็นขี้เปียกได้ไงวะ
ไอ้ ไอ้ นี่
โอ้โห
เบาๆเบาๆเจ็บเจ็บ อ่ะ ไอ้ นี่นะ
โอ้โน
ข้ามา
เอาไม้จ่อด้วยดิเอาไม้จ่อปาก
No, no.
โอ้ยทรมานเหลือเกิน
Oh, no, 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 no.
โอ้
Oh, no, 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 no.
เอวเอว ครับและนี่ก็เป็นความสุขจากเราทีมงานอิสระเดือนเพ็ญ
พบกันใหม่ม้วนหน้าจากพวกเราอิสระเดือนเพ็ญนะครับ
พบกันใหม่ม้วนหน้านะครับสำหรับม้วนนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณมาก
ครับรอย